ศึกยูโรปาลีกนะครับ บอลคืนวันพฤหัสกลับมา อีกครั้งหนึ่งแหมช่วงนี้โดน <laughs> เพื่อนแซะ <laughs> พวกบอลวันพฤหัสนะครับ เอาคืนนี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับลงเล่นยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดที่สองนะครับ ก็ เปิดแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมจาก ลีกเบลเยียมนะครับชื่อทีมเราก็ แหม ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยแหละนะครับคือ คือถ้าว่า ตามจริงก็ มัน เบลเยียมนี่ก็ยิ่งโอ้ภาษายิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งกว่าออสเตรียยิ่งกว่าเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์เลยฝรั่งเศส <laughs> คือคือ เราก็ไปอ่านที่เขา ให้ภาคไทยมาแล้วนะครับคือ ทีม อูนิโอน นี่มันอูนิโอนหรืออูนิยง <laughs> อูนิโอนแซง กีลูสอ่ะ แม่มันถูเปล่าไม่มั่นใจนะครับ <laughs> แต่ทำเป็นปันเล่นไปนะครับตอนนี้ อูนิโอน เอส จี แล้วกันผมเรียกอูนิโอน เอส จี แล้วกันนะครับเซนเซนแซงเนี่ยแซงเซนเนี่ยเซนกีลูสเนี่ยนะครับ ก็ ขณะนี้เป็นทีมนำในลีกเบลเยียมนะครับเป็นจ่าฝูงลีกเบลเยียมเตะไป แปดเก้า นัดนี่ก็โอ้นำเป็นจ่าฝูงนะครับผลงานก็ ไม่ใช่ โอ้ประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าคือทีมจากเบลเยียมนี่เรา อูนิโอน เอส จี เลยเซงกีลูสเนี่ยเราไม่คุ้นอะว่าตามจริงถ้าเบลเยียมเนี่ย ถ้า ทีมที่เราพอจะคุ้นหูบ้างนะครับ พวก อันเดอร์เรสอย่างนี้ใช่ไหมครับ คลับบรูซนะ นะนี่นี่ประมาณนี้แหละที่มาเล่นในเวทียุโรปนะครับที่เราเจอกันอยู่บ้างนะครับแต่เชื่อว่า อูนิโอน เอส จี เนี่ยเซนต์แอกิลูสเนี่ยกับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยเจอกันมาเลยในประวัติศาสตร์นะครับ เชื่อ เชื่อมั่นในความทรงจำตัวเองว่างั้นแล้วกันนะเพราะเราไม่คุ้นชื่อนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองทีมมาเจอกัน นัดแรกนะครับหงแดงลิเวอร์พูลก็นะ ทำได้ไม่เลวก็ ชนะมาก็มีสามคะแนนในขณะที่ <coughs> อูนิโอน เอส จี นี่ก็เสมอมาแหละนะครับก็ตอนนี้ก็ ยังยังยังเพิ่งนัดแรกนัดที่สองเองก็ยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบกันทุกทีมนะครับเพราะว่ามันบอลเหย้าเยือนนะครับ เอาคะแนนที่ดีที่สุดที่หนึ่งที่สองนะครับเข้ารอบ ตัดเชือกต่อไปนะแบ่งกลุ่มไม่ไม่อันนี้รอบแบ่งกลุ่มเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ <coughs> มารู้จัก อูนิโอน เอส จี กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้ต้องบอกว่าข้อมูลน้อยมากนะเราไปเปิดดูใน เพจใน วิกิพีเดียเพจสโมสรก็โอโอสโมสร เก่าแก่นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสโมสรเบลเยียมที่ประสบความสำเร็จ มากที่สุดทีมหนึ่งนะครับในอู่คว้าแชมป์ลีก มาหลายสมัยอ่ะเออก็ถือว่าไม่ธรรมดาแหละนะครับก็ และที่สำคัญอ่าเนี่ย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 นี่จุดสำคัญจริงๆมันไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องมาคุยกันเลยนะอูนิโอน เอส จี เนี่ยเพราะว่า เราก็รู้แหละว่าเราไม่คุ้นใครสักคนหนึ่งเลยแหละนะครับ ประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้นะครับคือ นัดนี้นอกจากจะเป็นครั้งแรกที่ ลิเวอร์พูลจะเจอกับอูนิโอน เอส จี แล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นการมาพบกันของสองพี่น้อง ตระกูลแม็กอลิสเตอร์ <laughs> จากอาร์เจนตินา <laughs> โอ้นะครับ โอ้พี่น้องตระกูลแม็กอลิสเตอร์จะโคจรมาพบกันในสนามในค่ำคืนนี้นะครับในยูโรปาลีก ผู้พี่นะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ มิดฟิลด์ ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะ มีโอกาส พบกับผู้น้องนะครับเควินแม็กอลิสเตอร์ซึ่งเป็น กองหลังของ อูนิโอน เอส จี ค่ำคืนนี้แต่ว่าแหมมัน เราก็ไม่มั่นใจ <laughs> คือคือคือทั้งพี่น้องอยู่อยู่คนละทีมแหละตั้งคืนนี้ซึ่งทีมสองทีมนี้จะมาเจอกันแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางทีหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะ เรียกว่าอะไรอะ rotation อะเออ rotation ของผู้เล่นอะบางทีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์อาจจะไม่ลงเป็นตัวจริงก็ ฟังดูน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละตามข่าวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ลงมาเป็นตัวสำรองไหม เผื่อสร้าง สีสันเอออย่าอย่าเป็น record เนี่ยมันเป็นสีสันนะครับพี่น้องเอา ฟุตบอลมันก็มาดึกแหละนะครับตีสองคืนนี้ แอนฟิลด์ มนต์ขลังแอนฟิลด์ก็คงจะยังอยู่ถึงแม้จะ rotation แต่ว่ามันมีพลังพิเศษแน่นอนโดยเฉพาะหลังหลังความแม่ต้องบอกว่าความ เราเองก็ไม่อยากเป็นผู้ร้ายแหละเออถึงวันนี้เข้าใจว่าทีมงานสตาฟโค้ช เจ เค เองนักเตะเองรวมทั้ง สโมสรเองนะครับก็คงจะ คือยอมรับอยู่แล้วในคำตัดสินเราไม่ไปแก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ ควรทำแล้วนะครับกับ สมาคมผู้ตัดสินนั่นก็เรียกว่าอะไรวะโทษเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ก็ผู้ตัดสินแหละ <laughs> ก็หวังว่าจะ มี อะไรแฟร์นะครับแฟร์นะครับเราเล่นแฟร์แล้วก็ กรรมการก็ควรจะแฟร์กับ คู่ต่อสู้ในสนามมันก็ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ตัดสินเดียงเข้าเข้าเข้าเราข้างใดข้างหนึ่งมันก็แล้วเราก็รู้นะครับว่า วันหนึ่งเราก็ได้ประโยชน์วันหนึ่งเราก็เสียประโยชน์ก็ธรรมดาแต่ว่าบางครั้งมัน อาจจะดูหนักหน่วงจนเกินไปก็ไปมีประท้วงบ้างนะครับไม่เพื่อไม่งั้นก็นะมันมันจะได้ไม่ เดี๋ยวเราระมัดระวังนะครับก็ ขอให้ผ่านไปนะครับ เดินหน้าต่อไปคืนนี้เจอกันตีสองนะครับสุขใจไปทีละนัด ยินดีที่ได้พบกันครับ